เอาล่ะครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับ ที่เราได้ทำการทำคลิปนี้ไปครับ เลิกเล่นแล้วครับ ไม่นะเกยลาก่อน Gray <laughs> แต่ว่าข้างปกคลิปเป็น Gray ข้างในเป็น RIP ตู่ wenda ขอโทษ <laughs> โถอ่ะหลังจากที่ผมบอกว่าจะเลิกเล่นนะ คือจริง ๆ ที่ผมจะเลิกเล่นเนี่ย คือผมกลัวทุกคนเบื่อเว้ย <laughs> ผมกลัวท่านผู้ชมนะครับจะเบื่อกันก็เลยคิดว่าจะหาอันอื่นคลิปอื่นๆเนี่ยทำเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเลิกเล่น Sprunki ไป โอ้ย เศร้าเหลือเกิน แต่คอมเมนต์ครับ ตอบกลับมาทำให้ผมตาสว่าง แต่ผมไม่เบื่อนะพี่อย่าเพิ่งเลิกทำเลย อย่าเลิกเล่นได้ไหมโอ้เอาทำไมเลิกเล่นล่ะ นี่หนูติดตามพี่เพราะพี่เล่น Sprunki เลยนะ สงสัยต้องเลิกติดตามแล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลย โอ้ตาสว่างแล้วครับ เราจะทิ้งคนดูได้ไง กลุ่มส่วนน้อยที่แบบอาจจะเบื่อกัน เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์อื่นๆมาเพิ่มเติม แต่ Sprunki ผมคิดว่าไม่ครับ เราจะต้องหาเวอร์ชั่นแปลกๆมาเล่นกันต่อไป <laughs> ตูดมันได้แกอย่าเพิ่งเข้าเฟรมได้ไหมออกไปเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อเลยดีกว่า จับครั้งก่อน จับครั้งก่อนอะไรทุย Cool as ice Mod นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกนะฮะว่ามีเวอร์ชัน Horror ด้วย อ่ะ จัดไปเวอร์ชัน Horror เรียบร้อยครับ หาไปเรียบร้อยครับ และใช่ครับ คนที่ทำสิ่งที่เรียกว่า mod นี้นะฮะ Cool as ice Horror Mod คนนี้เลยครับ คุณบ็อก3 RPROG Gaming ขอบคุณมากนะครับ แต่เขาบอกว่านี่นะ เป็นช่องเขานะสำหรับคนอื่นที่แบบว่าพูดถึงช่องอื่นๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติแบบเขามาคอมเมนต์ช่องผมเนี่ย แสดงว่าเขาขอบคุณผม <laughs> จริงไหมเนี่ยคุณบู3748 Gaming คอมเมนต์ผมหน่อย ขออนุญาตเล่นด้วยนะ ขอบคุณมากเลย ไม่ได้และคนที่สุดยอดและเก่งที่สุดขนาดนี้ในการทำ mod ผมจะต้องไปโปรโมท <laughs> ผมจะต้องไปกดติดตามนี่ครับ นี่คือช่องเขานะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ทำ Sprunki ในเวอร์ชันนี้มากันนะครับ แน่นอนมา เรามาต่อเลยดีกว่า <laughs> ทำไมบรรยากาศมันดูน่ากลัวขนาดนี้ อยู่ในถ้ำเหรอเนี่ยถ้ำน้ำแข็งครับ อันนี้ โอ้โห กลางคืนมืดตึ๊บมาเลยครับ <laughs> ตัวแรก โอ้ run away run away ครับอันแรก หนี วิ่งหนีไปซะ ชี้ลูกศรครับ X X อะไรเนี่ย X X แปลว่าอะไร ติดลบ100 องศา <laughs> ใครจะอยู่ได้เนี่ย นี่มันหนาวมากเลยนะ โอ้ย hurry เร็วเข้าสิ speed up เร็วขึ้นอีก โอ้เกิดอะไรขึ้น ใส่เลย โอ้ โอ้โอ้ด้าน dark เจ้า ice block เจ้าน้ำแข็งก้อนที่เอาไปใส่กับน้ำโค้ก พี่ โอ้โห มีความสั่นนะผู้ชมยิ่งใส่ยิ่งสั่นครับ <laughs> ตัวนี้ล่ะ โอ้ เจ้าสตีฟ Stickman โอ้โห ความเดือดท่านผู้ชมเรายิ่งใส่ยิ่งสั่นนะ ผมรู้สึกถึงความสั่นท่านผู้ชม เนี่ย รู้สึกว่ามีกริดมากขึ้นครับ ก็คือสั่นเพิ่มขึ้นนั่นเอง มันเกิดอะไรขึ้น X ไป X มา มีอะไรเปลี่ยน โอ้โห <laughs> หน้าตาไปเปลี่ยนเล็กน้อยครับนี่เจ้าตัวนี้มีซอสมะเขือเทศด้วยนี่ใช่ไหมตรงตาตรงปากท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ยแล้วยิ่งใส่ยิ่งสั่นฮะ โอ้โหดูสั่นมาก <laughs> ตอนแรกไม่สั่นขนาดนี้ อ่ะลองใส่กระติกน้ำเข้าไปเพิ่มโอ้นี่ท่านผู้ชมดูความสั่น โอ้โห ยิ่งอยู่ยิ่งสั่น ตายแล้วครับตัวนี้ครับไนโตรเจนนะครับผมไปอ่านคอมเมนต์มาไม่ใช่นิวตรอนนิวตันอะไรสักอย่างที่ผมบอกนะครับ ไปใส่เข้าไปเพิ่ม <laughs> โอ้ โห กำลัง เกมผมกำลังจะพังไปโอ้น่ากลัวมากครับตามีตาเดียวอีกตาหนึ่งเป็นตาดำเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ มีความแลบเหมือนเดิมแต่ว่าดำน้ำมากขึ้นฟัง โอ้รู้สึกว่าเขาดำน้ำมากขึ้นแล้วเกมกำลังจะพังตัวสุดท้ายที่ผมจะต้องใส่ ถ้าใส่แล้วมันจะพังไหมเนี่ย <laughs> ไป เราจะเริ่มใส่แล้วครับ speed up เร็วขึ้นอีกใช่ไหมไป one two three let's go <laughs> เจ้าตัวนี้เป็นเบสไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเกมเดี๋ยว โอ้ โอ้ไอ้นี่เวอร์มาก นี่เบสดูฟังเบส โอ้ นี่เต้นเต้นหน่อย พี่เป็นไม้ไตรญาติไตรญาติคืออะไร <laughs> เจ้าตัว ช่องครึ่งครับครึ่งช่องนะครับใน ตัวโน้ตในดนตรีนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับเป็นเบสนั่นเอง โอ้โหนี่แรปมาก ไอ้เจ้าตัวนี้แรปมากไนโตรเจนแล้วยิ่งตัวนี้ยิ่งหมุนครับยิ่งใกล้พังเรื่อยๆอะใจเย็นใจเย็น <laughs> ตัวนี้ใจเย็นกว่าเยอะ ไปเรามาต่อแล้วกันผมขอเก็บเจ้านิวตรอนนิวตันไนโตรเจนเหลวอะไรสักอย่างเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับกับตัวนี้เป็นเบสเนาะเพราะว่าผมชอบมาแมลงวีเอ๊ะ เจ้าแมลงวันเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวแมงวัน โหเดี๋ยวเขาตายเหรอ <laughs> เดี๋ยวใครทำพี่แก โอ้ด้าน dark หมดความไอ้นี้เลยฮะ หมดความสดใสเลยท่านผู้ชม โอ้เจ้าช้างเจ้าตัวผู้หญิงครับเจ้าตัวผู้หญิงที่อยู่คนเดียวในไอซ์ cool as ice นั่นเองนะท่านผู้ชม จะเป็นไงเนี่ยหรือว่าตัวนี้เป็นฆาตกรอาจจะเป็นไปได้เหมือน wenda ไงไปใส่ โอ้ ไม่เป็นอะไรเลยฮะทำไมล่ะแต่รู้สึกว่ามีแบบน้ำแข็งหรือว่าน้ำตาหรือเปล่าอาจจะเป็นน้ำตานะครับท่านผู้ชมนี่คือน้ำตานะฮะแล้วก็โดนแบบว่า อากาศข้างนอกเนี่ยติดลบ100องศานะฮะเขาเลยแบบว่ากลายเป็นน้ำแข็งแทนนะครับ โอ้โหพี่เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นอะ แล้วใครเป็นฆาตกรล่ะเจ้าติ๊กถูกหุ่นยนต์เหรอหน้าตาเหมือนฆาตกรตัวนี้ผมว่าใช่ครับ <laughs> ตัวนี้เป็นฆาตกรแน่ครับหุ่นยนต์แกมันร้ายมาก โห เจ้าตัวใส่หมวก มา เรียบร้อยครับโอลาฟไม่รอดครับซอสมะเขือเทศเนี่ยเพียบเลยนะ โอ้ <laughs> โอ้ไม่นะปกติเข้าใจแบบเย่แบบ มีความสุขแต่รอบนี้ครับด้าน dark เรียบร้อยไปตัวต่อไปเจ้าของขวัญ ขออนุญาตฟังหน่อยแล้วกัน สั่นมาก สั่นมากภาพเป็นกิจแบบเหมือนกำลังจะพังแล้วครับ ดูคุณผู้หญิงโอ้โหตาแบบน่ากลัวสุดๆลายตากันหรือเปล่า มาใส่ต่อเจ้าเพชรครับ <laughs> เจ้าเพชรตาช้ำข้างหนึ่งครับน่าโดนต่อย <laughs> ไปทำอะไรมาเนี่ยโดนต่อยเจ้าหุ่นยนต์ฆาตกรแน่นอนครับตัวนี้เลงไว้ก่อนระดับต้นๆเจ้าแมว โอ้แมวผมไม่นะ เฮ้ยเดี๋ยวแมวข้างล่างสองตัวด้านล่างเสียชีวิตเรียบร้อยครับ หน้าตาเนี่ยโดนฉีกขาดแล้วครับ <laughs> ไม่ เจ้าแมวเดี๋ยวขออนุญาตข้ามขั้นนะเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กขอดูหน่อย โอ้ ตัวเล็ก โดนควักลูกตาออกกับหัวใจไม่น่าจะเหลือครับ โอ้เป็นเปียโนครับ เป็นเปียโนแบบเหมือนเป็นโน้ต คอยคุมธีมนะครับเหมือนโน้ตเบสแต่ว่าเหมือนตัวช่วยเบสนะครับตัวนี้ โอ้ my god โอ้เจ้าเพชรเจ้าเพชรตัวนี้เอาออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าไอศครีมกันนะฮะ ไอศครีมยังเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าเขาจะไม่โดนกินหรือว่าโดนอะไรนะฮะ อือฮึเจ้าไอซ์ล่ะเจ้าน้ำแข็งก้อน อ๋อเป็นตู้เย็นตู้เย็นหน้าโอ้ไอซ์กับหัวด้วยครับเขาว่าไอซ์กับตัวกันหมดเลยท่านผู้ชมดูตรงกลางเนี่ยเป็นตัวไอนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาออกไว้ก่อนนะครับตรงกลางตัว I ตัว C ตัว E ice หรือว่าถ้าอ่านกับหัวมันจะแปลว่าอะไรเอ่ยผมว่าต้องมี S E A หรือเปล่า E I A A I E ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า เรียบร้อยครับ ทุกอย่างเนี่ยมันยุ่งเหยิงไปหมดเลย ไหวกันไหมไหวกันไหมลายตากันหรือเปล่าไปเราไปต่อกับเจ้าตัวโพงเขาเรียกว่าตัวที่เป็นบ้านให้มนุษย์อาศัย <laughs> โอ้ my god มีซอสมะเขือเทศครับข้างในเนี่ยซอสมะเขือเทศด้วยหรือเปล่าขออนุญาตดูชัดๆนะ ลดความสั่นลงหน่อยครับ ว้าวโอ้ my god เจ้าทีวี มาโอ้ตัวนี้ฆาตกรเหรอเดี๋ยว ทีวีพูดอะไรเอ่ย <laughs> เหมือนพูดว่าได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลยฉันยังอยากมีชีวิตอยู่ใช่ไหม Don't hurt me เนี่ย please don't hurt me ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ แต่อย่าทำร้ายฉันเลยฉันยังอยากอยู่มีชีวิตอยู่ <laughs> แล้วตัวนี้ฆาตกรน้องชมผมเจอตัวแล้วครับ โอ้เจ้าแบ็คมันเรียกว่าเจ้าแบ็คไม่ได้คือตัวสุดท้ายนั่นเองเจ้าหุ่นยนต์เดี๋ยว สองตัวนี้ครับ ฆาตกรร้ายแรง ขออนุญาตเอาแยกกันเลยไปแกเนี่ย <laughs> เจอแล้วครับ โหแกมันร้ายมาก แล้วคนที่โดนสูงสุดเนี่ยที่ผมไม่ชอบเลยนะคือเจ้าโอลาฟกับเจ้าแมวครับที่เสียชีวิตไปทั้งสองตัวเลยนะ แต่ว่าเจ้าแมวตัวข้างบนนะครับยังคงต้องยังร้องเพลงต่อไปนะฮะเพื่อใช้ชีวิตของเขานะครับให้อยู่รอดแล้วเจ้าตัวอีกตัวล่ะ เจ้าตัวเล็กด้วยคือโดนควักลูกตาแล้วนะ <laughs> โอ้ เจ้าโอลาฟนี่สามตัวนี้น่าจะโดนหนักสุดนะครับเอาลูกตาเอาลูกตาเอาลูกตาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับถึงเอาลูกตา น่าจะเอาไปขายหรือว่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับความ dark หรือว่าอาจจะเป็นแค่ความซาดิสเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม <laughs> น่ากลัวมาก ไหนใครโดนอีกเจ้าตัวนี้ก็ตายครับเนี่ยลูกตาอีกแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม ลูกตาหมดเลยเขาเอาลูกตาไปทำอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเอาไปขายโอ้ถ้า dark dark หน่อยนะ <laughs> ไม่กอด นี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Cool as Ice เวอร์ชัน Horror นะฮะ อาจจะมี Easter egg ในเรื่องการเอาลูกตาไปทำอะไรสักอย่างหรือให้ซาตานนะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Cool as Ice หัวเราะไม่ออกเลยครับ <laughs>